จ้า มื้อนี้แม่เถียนพามาเบิ่งสาปลาเด้อจ้า เอาอาหารมาให้ปลา สิมาหว่านปลาไปกินสิได้บ่บุพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นมันเบิดแล้วบุ มันสิยังพอโตบ่ ปูปล่อยไว้หลายๆ สาแม่เถียนสาใหญ่ๆ สาใหญ่สากว้าง แต่ปลามันสิยังบ่จ้า มันอยู่ใกล้บ้าน คนมาเอาไปกินเบิด เพิ่นมาเอาไปกินแหมจ้า บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้มาเฝ้าไว้ <laughs> บ่ได้มาเฝ้าเนาะจ้าเนาะ ธรรมดาของกินเนาะ ผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยากเนาะจ้าเนาะ ของธรรมดา มาหว่านปลาเด้อจ้ามื้อนี้ <laughs> พ่อพรลาวสิมาหว่านปลาสิได้บ่ สิได้ไปต้มแลงบ่ เอาอาหารให้มันก่อน บ่แม่นอาหารนั่นดอก ข้าวแห้ง <laughs> เอาข้าวแห้งโยนให้มันก่อนจ้ะ โยนข้าวแห้งแล้วก็สิเอาแหลงหว่าน มันบ่มีหัวอาหารมาล่อมันเนาะจ้ะเนาะ จักมันสิหว่านได้บ่ ซุเทื่อเอาหัวอาหารมาหว่านให้หลาย แตกยัวๆ มา เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นบุ คือมิดอิ่มซิม <laughs> แม่นเบิดอีหลีเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นปลาเบิดอีหลีเด้อ คือบ่มากินข้าว <laughs> คือบ่เห็นมากินข้าวเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อ มาเด้อ ปลาเอ้ย เดี๋ยวแหมาหว่านไปต้ม สิได้บ่ บ่แม่นมันเบิดแล้วติ โอ้ย มื้อนี้ท้องฟ้าเห็นแดดแล้วเด้อ มื้อนี้ ฝนสิตกอีกบ่น้อพี่น้องเอ้ย คือลมวอยๆ แท้น้อ คือยามหนาวแล้วแท้น้อ ลมให้ข้าวล้มเนาะจ้ะ แต่เก่าเนาะ แต่เก่าเฮาสิออกพรรษาก็ข้าวล้มแล้ว ล้มเต็งกัน ถอกล้มเต็งกัน บ่ได้ห่วงข้าวแล้ว ลมแฮงๆ มาก็ล้มเป็นเตอเป็นเนอไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ กำลังมีลมมีหนาวยามมื้อเช้า ผู้สิหว่านปลาดู <laughs> กำลังคือสิเอาแหไปหว่านปลาแล้ว <laughs> ปลาบ่ทันได้มาอยู่จ้ะ มันบ่แม่นหัวอาหารเนาะ เอ้ย มาแล้ว มันเป็นข้าวแห้ง มันสิมาง่ายบ่บุ เออ หว่านลองเบิ่งค่ะ เทื่อมันถืกเด้ ด้ามสิเอาไปกินมันสิบ่ได้อยู่บ่เนาะจ้าเนาะ <laughs> ปล่อยไว้ก็ดอก เอาไปกินบ่ได้ก็ โอ้ย บ่เอามาปล่อยอีกแล้ว <laughs> <laughs> ผู้เอาไปกินก็ว่าสิเอาไปเบิดไปเสี้ยงแท้ เพิ่นมาลักใส่เบ็ดแหม ลักใส่เบ็ดใส่ดางแหม มาบ่เจอเพิ่น บ่พ้อเพิ่นจักเทื่อ เห็นแต่หลักดาง <laughs> เพิ่นมาใส่กลางคืนเนาะ เพิ่นมาลักใส่กลางคืน <laughs> เพิ่นมาลักใส่กลางคืน เฮาบ่ได้มาเฝ้าไว้เนาะจ้ะเนาะ มาหว่านเถิด ติ หว่านจั่งใดปลาทันมาพะนะ <laughs> ปลาบ่ทันได้มากินเหยื่อพะนะ <laughs> เอ้ย ปลาอยู่ไสน้อ บ่แม่นมันเบิดแล้วบ่ ปลาแหม ปล่อยไว้บักหลาย เพื่อมีแต่หลักดางเพิ่นเด้จ้ะ เพิ่นหลักดางหลักหนึ่งอยู่พู้น อยู่ไกลๆ หลักดาง เพิ่นมาลักใส่ดาง มันอยู่ใกล้บ้านเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นมาลักใส่ดาง พู้นหลักหนึ่ง พู้นแม่เถียนเห็นหลักหนึ่งอยู่พู้น หลักดาง เพิ่นมาลักใส่ดาง กำลังมาแล้ว ปลาบ่อนน้อมแนมน้อมแนมมาแล้วพี่น้อง มันคือเงียบแท้ มันบ่มากินดีคือหัวอาหารเนาะ ข้าวแห้ง ฮำก็บ่มี ไปซื้อฮำไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย โรงสีเจ้าของก็บ่ได้สีข้าว แม่เตียนบ่สบาย แม่เตียนเลยบ่สี <laughs> มีโรงสีอยู่เด้จ้า บ่ได้สี <laughs> บ่ได้สี เอาฮำมาให้ปลา เออ กำลังเข้ามาพะนะ มันกำลังเข้ามากินอาหารแล้วจ้า บ่อนด้อมแด้มด้อมแด้มมาแล้ว มันบ่เคยกินยามนี้ มันเคยกินตอนเย็นๆ กับตอนเช้าๆ ปลากำลังมาจ้า มาเถิดปลา แม่เตียนฮ้อนแดด เด้อจ้า กำลังสิมาหว่านแล้ว เออ เอา หนึ่ง สอง เจ้อ <laughs> ปลาเขาบ่มากินเหยื่อพะนะ พ่อพรว่ามันบ่คือฮำ <laughs> สิได้บ่น้อ เอาลุ้นลุ้น รอลุ้นนำกันนะจ้า
ปลดไหวบ่ล่ะ
<laughs> ผู้หว่านว่าสิปลดไหวบ่จ้าพะนะ <laughs> สิปลดไหวบ่ล่ะพะนะ <laughs> อ่ะ รอลุ้นพี่น้อง รอลุ้นว่ามันสิได้บ่ จะได้ไหมเนาะ รอลุ้น รอลุ้น โอ้ ได้อยู่จ้า ได้อยู่ ได้อยู่ พอได้กินอยู่พี่น้อง <laughs> แต่หากบ่โตใหญ่เนาะจ้าเนาะ เออ ได้อยู่ พอได้กินอยู่จ้า เอาไปปิ้งเด้อ มาเอาปลาไปปิ้งเด้อจ้า นั่น ยกขึ้นเลย ยกขึ้นหน่อย ให้ดูหน่อย โอ้ พุ้นล่ะจ้า ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ต้มแลงอยู่ แม่มันเนี่ย ยกขึ้น อุ้ย ตัวใหญ่ก็มี พุ้นล่ะ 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 เออ ได้อยู่จ้า ได้อยู่ เยอะแยะ เดี๋ยวให้มันได้หลายๆ นาที ป๊าด พี่น้องมึงดู มาเอาปลาไปกินเด้อจ้า มาเอาปลาไปต้ม ลุงศักดิ์ <laughs> แม่หอม มาเอาปลา <laughs> ปลาธรรมชาติจ้าเนี่ย แซ่บเด้ ธรรมชาติ สาใหญ่ๆ พุ้นล่ะ สากว้างๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่เตียนเอามาปล่อยไว้ สาใหญ่ๆ พุ้นล่ะ มาเอาปลาไปปิ้ง แม่หอม แม่ไก่ ลุงจง โอ้ ปู่จง ตัวใหญ่อยู่แต่ละน่ะ เกษตรออฟ เบิ่งปลาดู เกษตรออฟ แม่โจ้ มาเอาปลาไปปิ้ง แม่โจ้ <laughs> พุ้นล่ะ จะฟ้าว ปืดปืด เดี๋ยวข่อยสิถ่ายเอานั่นนำ ป๊าด เป็นตาออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดู ยกให้เพิ่นเบิ่งอีกดูพ่อใหญ่ พุ้นล่ะ ป๊าด โธ่ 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 พุ้นล่ะ แม่เตียน พวกเพิ่นมาลักเอา เบิ่งดู เบิ่งหลักด่างเพิ่นมาลักใส่ดูจ้ะ <laughs> แต่ปานใดก็ยังเหลือเพิ่นอยู่ <laughs> ก็ยังเหลือไว้ถ้ากินอยู่ มัน เบิ่งดูพี่น้อง ต้มปลาเด้อจ้า มื้อแลงมากินต้มปลาบ้านแม่เตียนเด้อ มื้อแลง แม่เตียนมาเอาปลาไปต้มเด้อพุ้นน่ะ ได้บักหลายหนึ่ง มาเด้อ มาเด้อ มาเอาปลาไปกินเด้อจ้า พุ้นน่ะ สาใหญ่ๆ จ้า ปล่อยบักหลาย อย่าฟ้าวเด้อ ข้อยสิได้นั่น อย่าฟ้าวปลดเด้อพ่อพร แม่เตียนรีวิวก่อน <laughs> เบิ่งสาดูจ้า เอาสาให้พี่น้องเบิ่งก่อน สาเฮามันกว้างมันใหญ่ดีเด้ พุ้นแมคโครเพิ่นกำลังจกต่ออยู่พุ้น สาผู้ใดผู้หน่วยหนึ่งทางพุ้น สาเพิ่น เพิ่นกำลังจกต่ออยู่ สาใหญ่เด้อจ้า ปล่อยปลาก็ดีดี น้ำสะอาด น้ำบ่เบิดเด้อจ้า ตลอดปี บ่มีเบิด สาแม่เถียนบ่เบิดน้ำจักเทื่อ <laughs> เออ พ่อพรลาวปลดแล้ว ปลดออกจากแหแล้ว มาเด้อ มาเอาไปต้มเด้อจ้า ต้มแลงเด้อ เอาไปปิ้งกินกับตำบักหุ่งเด้อจ้านี่ ตำบักหุ่ง ตำถั่ว อร่อย เอาถังไปใส่ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาถังให้ก่อน โอ้ย พู้นล่ะ มึงดูจ้า โอ้ย มันสิตกลงในน้ำ มันสิตกลงน้ำ พู้นน่ะ สิตกลงน้ำเนาะจ้าเนาะ โอ้ย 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 <laughs> ย่าน ย่าน <laughs> พู้นล่ะ ตัวน้อยมันก็ปล่อยคืน <laughs> เอาแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> ตัวน้อยพ่อพรลาวปล่อยไว้ ตัวใหญ่อยู่ในถังแล้ว บ่กล้าหยิบออกมา ย่านมันโดดลง เอาไปย่างมื้อแลงเด้อ มากินย่างปลาต้มปลาเด้อ มื้อแลงบ้านแม่เตียนเด้อ ได้บักหลายเลย เอาหยิบดีๆ พ่อใหญ่มันหลุดเด้นั่นน่ะ เอา เอาบ่ถืกถัง <laughs> เอาบ่ถืกถังมึงเด้อ
เอาบ่ซ้ำนี่บ่เอา
เออ ตัวน้อยก็ปล่อยมันซะ ให้มันใหญ่ก่อน เฮาจั่งมาเอามันอีก ปล่อยมัน ตัวใดมันน้อย จ้า คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้ารับชมให้แม่เถียนอีกแน่เด้อจ้าเด้อ แม่เถียนปลดเอาปลาก่อนจ้า ขอขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะจ้าที่รับชมคลิปให้แม่เถียนเด้อ คลิปหน้าชมให้แม่เถียนอีกแน่เด้อจ้า ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ สวัสดีค่ะ